ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BS KP เราอยู่กับเกม Rainbow Six Siege นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผม Toxic Pro Player นะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละคร อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวละครของท่าน lord tachanka นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าท่าน lord tachanka เนี่ยมีปืนและ gadget อะไรกันบ้างนะครับ ก็เราไปดูกันเลย โดยที่ปืนแรกเนี่ยจะเป็นปืน Shumikha Launcher นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่สามารถยิงกระสุนไฟประมาณ ห้า นัดได้นะครับ อ่าแต่ก่อนเนี่ยตอนท่านมาแรกๆเนี่ยท่านจะยิงได้ประมาณ เจ็ด นัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาลดไปแล้วเหลือ ห้า นัดนะ เพราะว่ามันโกงเกินนะครับ ก็ส่วนปืนเนี่ย การเล่นปืน Shumikha Launcher เนี่ยเอาไว้สำหรับการยิงป้องกันพื้นที่หรือว่าเอ่อเอาไว้ฆ่าก็ได้นะครับ หรือว่า อืม เอาไว้เผาเพื่อนคุณพร้อมกับศัตรูก็ได้นะครับ
ตรงคุณยางอยู่หรือเปล่านะ
เอาย่างสดแม่งเลย
ฮะ ยางสด
เออ กูย่างสดเลยไอ้เหี้ยอ้อต่อไปเนี่ยเป็นปืน ดี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า Light Machine Gun นะครับ แอล เอ็ม จี ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่เขาเรียกกันว่าเป็นปืนจานข้าวหมานะครับ แล้วก็เอ่อปืนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ โอ พี ยิงแรงแล้วก็กระสุนเยอะด้วย แล้วก็ปืนมันก็โคตรเสียงดังด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะ ผมแนะนำเลยปืนนี้เนี่ย เท่ อืม กูยิง
ใครเล่น
โย่ หนุ่มรัสเซียกูตายไปแล้วเรียบร้อย Heartbeat นะ
เฮ้ยตรงบันไดแดงละบันไดแดง เออ
ต่อไปเนี่ยเป็นปืน เก้า เอ็กซ์ หนึ่งเก้า วี เอส เอ็น นะครับ หรือว่าปืน Submachine Gun เก้า มม นะครับ กระบอกนี้เนี่ยเหมือนของคับขันเลยนะครับ แต่แค่มีเพิ่มมาก็คือเป็นส่วนของ เอ คอก นะครับ เพราะว่า เขาคือท่าน lord tachanka ครับ ไม่มีเหตุผลใด อ้าวต่อไปเป็นปืนพกนะครับ ก็จะมีเป็น จี เอส เอส สิบแปด นะครับ ก็จะเป็น เก้า มม เหมือนกัน เหมือนกับของคับขันและก็ Grass นะครับ ต่อไปก็จะเป็น พี เอ็ม เอ็ม เก้า มม เหมือนกัน มีเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็ ท่านเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Bearing ไนน์ นะ ปืน Submachine Gun อืม มีแค่นี้แหละอ้อต่อไป gadget อันที่สามนะก็จะมีเป็น Buff Wire แล้วก็จะเป็น uh, Deployable Shield นะครับ แล้วก็จะเป็น Proximity Alarm ก็ gadget ท่านมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะวนกลับไปหน้าตัวละครหน่อยนะ ก็ก่อนที่ท่าน lord tachanka จะมาเป็นท่าน lord tachanka ทุกวันนี้เนี่ย เขาเคยเป็นตัวละครที่ไม่มี skill หาอะไรเลยนะครับ ก็เป็นปืน <coughs> มันมันคือปืน แอล เอ็ม จี ที่มันถืออยู่นั่นแหละ นั่นแหละคือ gadget ของ tachanka ก่อน rework นะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าแต่ก่อนเนี่ย Lord Tachanka เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่า เท่พอกันนะ แต่ผมก็อยาก ให้มันกลับมานะ <laughs> หมายถึงว่าแบบอยากอยากลองเล่นแบบแต่ก่อนอ่ะมันคิดถึงอ่ะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตัวละครต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกันก็คือตัวละครอะไรนะครับก็น่าจะเป็นฝั่ง Attacker นะผมสลับอีกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครบิทนะครับตัวละครโล่แฟลชที่เป็นตัวละครโล่ตัวที่สองของเกมนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตอนหน้านะว่าตัวละครบิทเนี่ยเล่นอย่างไรหรือว่าการเล่นของบิทเนี่ยเขาเล่นประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะในตอนหน้า
เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยการสอนเล่นท่าน lord tachanka ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกลับมาเจอกันในตอนหน้าในการสอนเล่น Breach นะครับผมแล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย